<laughs>
วันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวไข่เจียวปลอดสารพิษจ้า น่ากินมากเลยค่ะ
แม่บอกว่าข้างในข้างในไข่แดงมันใหญ่จริงอ่ะไหนดูซิพิสูจน์โอ้ยเจียวตอกไก่จางอะดิ เออ นี่เนาะเออแต่เว้ย
เออ เออหน้ากะ กันนะ
ค่ะ เขาสองคนก็แม่กินด้วยล่ะ
เออ กูเตียให้กินสองคนก็ให้แกนั่นน่ะ
เหรอ
เออยืมบัดได้กับปะเลอปะเต๋อ
นี่ค่ะ ไข่ไก่บ้านเรานะคะ ไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะ นี่ เราไม่ได้ให้น้องไก่กินฮอร์โมนนะคะ ไม่ได้กินอาหารเร่งฮอร์โมนอะไรนะคะ ก็จะแบบได้ไข่แบบสวยๆ สีนวลๆ สดๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่ข้างในไข่แดงค่ะ จะแบบสวยแล้วก็ใหญ่ นี่ ผู้ผลิตไข่ให้เรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม แม่พันธุ์สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> อันนี้ไข่ไก่บ้านเรานะคะ สีจะสวยนวลแบบนี้นะคะ แต่อีกตะกร้าหนึ่งที่เราไปซื้อมาเห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ แม่บอกว่าไก่บ้านเราที่เขากินอาหารแบบมันเท่าไหร่ก็แม่ กินแกลบกินข้าวปกติอะค่ะ ที่เราไม่ได้เร่งฮอร์โมนอะไรนะคะ ก็ให้เขาใช่ แล้วก็กินให้เขากินแบบอาหารแบบธรรมชาตินะคะ ไข่เปลือกไข่ก็จะสวยมากแบบนี้ค่ะ มันจะแบบสีนวลๆ
เพื่อนๆลองเลี้ยงไก่แล้วก็กินไข่ออร์แกนิกแบบบ้านเราบ้างนะคะ จะฟินมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Wi Lunla Channel ด้วยนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย